ทุกคนครับ วันนี้มีอะไรมากินให้เพื่อนๆดูนะครับ โห บ้านผมเรียกว่า หมากน้ำนมนะครับ หากินยากมากครับ ต้นมันแทบจะไม่มีเลย บ้านเพื่อนๆเรียกลูกอะไรครับ นี่คือหมากน้ำนมนะครับ คือหากินยากมาก คือ เราก็หาซื้อกินยากด้วยนะ ต้นมันแทบไม่มีเลย ในหมู่บ้านผมนี่แทบไม่มีเลย ทุกคนดีใจมากเลย ที่จะได้กินแล้ว มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอามาให้นะครับ โอ้โห ผมแบบ request นานมากกว่าจะได้กิน ทุกคน นี่เลยหมากน้ำนม บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรอ่ะ นี่เลยทุกคน โอ้ย ไม่ได้กินนานเดี๋ยวกินครั้งนี้จะรู้สึกยังไงเนี่ย <laughs> มันไม่ได้กินนานแล้ว ทุกคน ตอนนี้อายุ 40 นะทุกคน กินครั้งแรกประมาณอายุ 10 ต้นๆ ตอนนี้อายุ 40 แล้ว เพิ่งจะได้กินครั้งที่ 2 โห นานมากเลย มันหวานมากเลยทุกคน มันดีต่อใจมากๆ โอ้ย อยากมีสัก 10 ต้นเนาะ มันเป็นผลไม้ที่ผมรู้สึกชอบมัน มันหอม ผมยังจำรสชาติที่ผมเคยกินครั้งแรกได้ มันหอมมากทุกคน ดูดิ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลย เขาบอกว่า ถ้าได้มาแล้วอย่าเพิ่งกินเวลาลูกมันเพิ่งลงจากต้นนะ มันจะมียางอยู่ ให้แบบว่า ทิ้งไว้สักวันหนึ่งก่อนแล้วค่อยกิน ให้ยางมันแห้ง มันไม่มียางจริงนะ คล้ายมังคุดเหมือนกันเนาะ อร่อยทุกคน หมดไปแล้ว1ลูก มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เนาะ นี่ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ครุบฟึบเลย ของโปรด แต่ไม่ค่อยมีให้กินเนาะ ยิ่งกว่าทุเรียนอีกหากินยาก ฟุบเข้าให้ ดูเม็ดมันนะทุกคน เม็ดมันนะ มันอร่อยจริงๆนะ ชอบมากเลยอ่ะ โอ้ย อยากได้ต้นมันมาปลูกมากเลย อร่อย เดี๋ยวผมเก็บเมล็ดไว้ เก็บเมล็ดไว้ เอาไปเพาะ เผื่อมันจะปลูกแล้วเราจะได้กินเนาะ หวาน โหเม็ดมันเม็ดใหญ่มากเดี๋ยวเก็บเม็ดไว้ เม็ดใหญ่เม็ดแก่ดีด้วยเอาไปเพาะ หอม โอ๊ยอร่อย ดูทุกคนไม่มีโต๊ะ <laughs> ใช้ลังทำเป็นโต๊ะ ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยว ฟับ3 เม็ด โหเม็ดแก่มากเลย เห็นเขาขายใน TikTok ราคาสูงอยู่นะทุกคนแต่ไม่กล้าสั่งเพราะว่ากลัวแบบว่ามันมาถึงบ้านแล้วมันเน่ามันช้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน หวานมาก หวานอร่อย อร่อยมาก หอมมาก เฮ้ย มีความสุขจังเลยอ่ะ ได้กินแบบของโปรดมันจะมีความสุขมากเลยนะ ลูกนี้เหมือนจะช้ำนิดๆดูซิมันจะเน่าไหม อุ้ย เหมือนมันจะ เน่านิดๆ ตรงนี้เน่าใช่ไหมก็เฉือนทิ้งไปเลย ไปก่อนนะทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้มารีวิวกิน หมากน้ำนมนะครับ ภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นว่าหมากน้ำนมนะครับ เพื่อนๆเรียกลูกอะไรนะครับ ผมเรียกหมากน้ำนม ลูกน้ำนมอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะลักษณะของมันมันจะแบบเหมือนน้ำนมอ่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ